แต่เราตั้งคำถามเพราะว่า เราอยากเข้าใจเขา ทุกครั้งที่เราได้เข้าใจใครอ่ะ เท่ากับว่าเราได้คู่มือในการทำงานใหม่ๆ
ก่อนจะรักจะเชื่อเธอ
สวัสดีครับตูมตามยุทธนานะครับ รับบทเป็นคุณหมอปานเทพครับในซีรีส์เรื่องความลับใต้เสื้อกาวน์ครับ
ไม่ได้ ก็รู้เรื่องแล้วจะให้อยู่เฉยได้ยังไง ยังไงก็ต้องไปช่วยเด็ก
ซีรีส์เรื่องนี้เอาเป็นจุดประสงค์หลักๆแล้วกันครับในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยครับ สื่อโซเชียลหรือสื่อออนไลน์ต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับในเรื่องของการที่แบบมีมากมายเลยที่คนออกมาให้ความรู้ทางการแพทย์ความรู้ในเรื่องของสุขภาพอะไรหลายๆอย่าง เราไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะครับแต่ว่ามัน ก็มีผลเสียเกิดขึ้นจากคนที่ให้ความรู้ที่ผิดทางแพทยสภาก็รู้สึกว่า อยากจะแก้ไขส่วนนี้เหมือนกันนำความรู้ที่มันถูกต้องไปสู่ประชาชนจริงๆอะไรเงี้ยครับมันก็เลยมีการตกลงกันขึ้นมาว่า งั้นเราลองถ่ายทอดออกมาเป็นซีรีส์ไหมหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นในสังคมหลายๆเรื่องที่มันเป็นความรู้ทางการแพทย์ต่างๆนานาหนึ่งช่วยแบ่งเบาภาระแพทย์คุณหมอที่เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่เราก็มีหน้าที่ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเมื่อเจ็บป่วยจำเป็นจริงๆเพราะมันไม่มีใครอยากให้ใครต้องเจ็บป่วยถูกไหมครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการทำหน้าที่เอื้อกันในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเราก็ควรจะต้องดูแลตัวเองให้ดีได้แล้วถ้ามันจำเป็นเจ็บป่วยจริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นหน้าที่ที่แบบเกินกว่าที่เราจะต้องทำได้ก็จะพึ่งพาอาศัยกันเป้าหมายมันจะเป็นอย่างนั้นเราในฐานะแบบ ชาวบ้านในฐานะคนที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเราแทบจะ ไม่รู้ว่าเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงให้ดีหนึ่งมันอาจจะมาจากชุดข่าวสารข้อมูลที่มันมาไม่ถึง เราอาจจะไม่รู้ว่าแหล่งข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องมันอยู่ตรงไหนเราก็เลยแบบอาจจะแบบฟังมาได้ยินมา ก็ลองดูลองผิดลองถูกมันก็เลยไม่เกิดศักยภาพในการที่มันจะ แบบเป็นผลที่มันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือซีรีส์ในครั้งนี้เนี่ยจุดประสงค์หนึ่งเนี่ยคือผมคิดว่ามันน่าจะเข้ามา แก้ไขสิ่งเหล่านี้แหละจริงจังครับจริงจังจริงจังใน part ของ ข้อมูลครับในข้อมูลในเชิงของความรู้แล้วก็พยายามถ่ายทอดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละครั้งแต่ละเรื่องที่เขาประสบพบเจอมาแล้วนำมาถ่ายทอดเนี่ยเอามาแปลสารออกมาให้มันสื่อสารให้มันชัดเจนที่สุดว่าในชั้นเชิงก็คือในสิ่งนี้เนี่ยคุณเคยเห็นนะคุณอาจจะเคยเห็นในข่าวอาจจะประสบกับชีวิตจริงสิ่งที่เราจะให้คำตอบกับเรื่องนี้ในภาษาทางการแพทย์คืออะไรความเป็นจริงของมันน่ะมันคืออะไรคุณต้องเฝ้าระวังกับเรื่องนี้ยังไงคุณต้องเข้าใจกับเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าหลายๆครั้งหลายๆเคสที่เกิดขึ้นในข่าวหรืออะไรก็ตามเอาจริงๆเราประเมินเป็นความรู้สึก เราไม่ค่อยได้รับคำตอบที่ชัดเจนสักทีว่าแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไร มันผิดตรงไหนแล้วเราต้องเฝ้าระวังเรื่องอะไรอย่างแบบไปถึงข้อมูลเหล่านี้ไปถึงคนที่แบบรับสารอยู่อะไรเงี้ยครับคุณหมอปานเทพเอาอย่างนี้แล้วกันครับคุณหมอปานเทพเป็นบุคคลหนึ่งที่มี inspiration ที่มีแรงบันดาลใจที่มี passion ที่อยากจะเป็นหมออย่างแรงกล้ามากๆเพราะว่าถ้าด้วย background ตัวละครเองเนี่ยตัวละครคือหนึ่งในผู้ที่ก็สูญเสียครอบครัว ไปมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจนต่อปัญหาของแบบปัญหาของสังคมปัญหาของหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันไม่สามารถจะช่วยเหลือกันได้ทันท่วงทีอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นหมอตัดสินใจอยากมาเป็นหมอเพราะอยากรักษาคนในครอบครัวก่อนเขาก็มีหัวใจแบบนี้ครับ ดำเนินชีวิตด้วยการ เชื่อมาเสมอว่าเราจะต้องรักษาคนให้ดีเราจะต้องดูแลคนให้ปลอดภัยเราจะต้องอุทิศตนให้กับ คำว่าคนไข้มาเป็นแบบ first priority ที่เราจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะคุณหมอปานเทพถ้าวัดกันดีๆเลยอ่ะคุณหมอปานเทพก็เป็นหมอที่แบบมีหัวใจเป็นสาธารณะมากๆครับถ้าเทียบเคียงกับสายงานอาชีพมันก็ค่อนข้างมี meaning คล้ายๆกันในมุมมองของการตีความอาชีพตัวเองของผมนะครับถ้าอย่างผมเป็นนักแสดงเนี่ยผมมองว่า หน้าที่ผมก็คือมีหน้าที่ที่จะต้องทำงานของผมให้มันเกิดประโยชน์ในวงกว้างมันเป็นหน้าที่ในการสื่อสารเพื่อรักษาใจคนไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆก็ตามไม่ว่าเราจะเล่นใน position ของตัวร้ายตัวละครที่ดีเป็นคนร้ายหรือเป็นใครที่อะไรก็ตาม ทุกตัวย่อมเป็นกระจกในด้านหนึ่งที่สะท้อนให้สังคมเห็นว่าคนแบบนี้มันเป็นยังไงเพื่อที่ให้เขาได้ตรึกตรองแล้วก็แบบนำไปคิดตามได้ว่า เราจะเป็นแบบนี้หรือเปล่ามันเลยเป็นสิ่งที่ ต้องใช้แรงกายแรงใจ เยอะมากๆในการที่จะพยายามพัฒนาตัวเองพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ ศักยภาพมันไปสู่จุดที่ทำให้เจตนา มันเกิดผลนั่นก็คือวันที่คนจะจับตามองในงานของเราแล้วตอนนั้นน่ะ มันต้องไม่ใช่ความบังเอิญ มันต้องไม่ใช่ความโชคดีแล้วดังแล้วคนดูหรืออะไรเงี้ยมันต้องเป็นสิ่งที่เรารู้ว่า1 ถึง 100ที่ทำมาเราตั้งใจทำเหมือนกันครับในทางการแพทย์หรือหมอปานเทพก็เหมือนกันเขาเป็นหมอครับ เขา ก็มีหน้าที่ที่มันมีผลต่อสังคมเหมือนกันเรามองหน้าที่ของตัวเองอย่างเฉียบขาดเหมือนกัน สิ่งที่เหมือนนะครับหมอปานเทพกับผมเรา มีใจความเดียวกันคือเรามีเจตนาที่แข็งแรงเหมือนกัน ส่วนวิธีการว่ากันไปตามเรื่องครับผมพูดในเรื่องของแฟกต์การทำงานแล้วกันครับว่า มันเป็นข้อตกลงเวลาที่เราจะกระโดดไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องมีข้อตกลงที่มันเป็นเงื่อนไขที่เรา agree กับมันทางแพทยสภาเขาเจตนาดีเขาไม่ได้อยากทำละครแบบเพื่อให้คนดูมาสนุกกับ acting การแสดงอย่างเดียวแต่เขาอยากทำละครเพื่ออาศัยนักแสดงอาศัย acting อาศัย คนที่ทำงานในสายละครทีวีจริงๆเนี่ยมาเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงเขาเรียกว่าอาศัยมือของแต่ละคนมาร่วมมือกันเพื่อทำให้เป้าหมายมัน success ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ครับพอมันเป็นประโยชน์เนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่างานเนี้ยมันน่าประทับใจ เป็นหมอในด้านไหนผมเอาจริงๆผมเล่าอย่างนี้ก็ได้ครับตลกตลกครับ วันที่เราแบบเขียนในใบแบบสอบโควต้าแบบเรียนต่อมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับผมเคยเขียนไว้ด้วยว่าแบบผมอยากเป็นแบบทันตแพทย์ไม่รู้ทำไม <laughs> อันนี้ขำๆนึกไม่ออกครับว่าจริงๆผมจะต้องไปอยู่ในแผนกไหนเพราะจริงๆผมรู้สึกว่าถ้ามันจะต้องไปสู่จุดของการที่แบบว่าเห็นเลือดเห็นอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่ไหวอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดจะใกล้เคียงนะ น่าจะเป็นเรื่องของแบบจิตเวชอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าผมอันเนี้ยมันอาจจะส่งผลมาจาก อาชีพการแสดงก็ได้เพราะว่าอาชีพการแสดงคืออาชีพที่เราวิเคราะห์ เราทำความรู้จักมนุษย์เยอะครับเพื่อทำการแสดงมันเลยทำให้เราค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า เข้าใจพื้นฐานบางอย่างของมนุษย์อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับมันก็เลยสืบเรื่องให้เราแบบรู้สึกว่าเราเข้าใจในเรื่องของจิตวิทยาด้วยคือมันจะมีความเวลา เราเจอใครอะไรก็ตามเนี่ยให้เห็นภาพแล้วกันว่าถ้าสมมตินี่เป็นตัวผมการที่เราไม่ได้เข้าใจอ่ะเราจะมีแค่นี้เลยแล้วเวลามีอะไรกระทบอ่ะมันเด้งกลับไปหาอีกคนหนึ่งแต่ถ้าเรามีเข้าใจเท่ากับว่าเรามีพื้นที่ข้างหลัง setback กลับมาอยู่เวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเรายังมีพื้นที่เซเข้ามาแล้วก็แบบอ๋อโอเคเขาอาจจะอย่างนั้นเขาอาจจะอย่างนี้เรามีการประเมินวิเคราะห์สถานการณ์ในหลายสิ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราว่ามันแบบมันคือเรื่องอะไรกันแน่ มันก็จะทำให้อย่างน้อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราอยู่ร่วมในสังคมโดยที่ไม่กระทบกระทั่งแน่นอนอะไรเงี้ยครับในเชิงในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราจะค่อนข้างที่จะแบบตั้งคำถามเสมอว่าเอ๊ะทำไมคนเขาทำกับเราแบบนี้นะมันเป็นยังไงไม่ได้ตั้งคำถามเพราะว่าเราถูกกระทำนะแต่เราตั้งคำถามเพราะว่า เราอยากเข้าใจเขาทุกครั้งที่เราได้เข้าใจใครอ่ะ เท่ากับว่าเราได้คู่มือในการทำงานใหม่ๆขึ้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้แหละ คือผมมันมีระยะเวลาพูดตามความเป็นจริงเลยมันมีระยะเวลาในการทำงานสั้นมากๆครับพยายามเข้าใจแก่นสารที่แท้จริงของคำว่าการเป็นหมอเป็นเรื่องของทางการแพทย์ว่า เป้าประสงค์จริงๆของเขาเขาก็อยากจะทำอะไรกันอะไรเงี้ยมันไปอิงกับคำว่าจรรยาบรรณก็ได้ครับมันก็คือเรื่องของการที่เขาอยากจะรักษาเขาต้องช่วยผู้คนนะครับถ้าคุณรู้จักทางการแพทย์จริงๆถ้าคุณเข้ามา เปิดหูเปิดตามองนิดนึงว่าเอ๊ะจริงๆทางการแพทย์มันคืออะไรสิ่งที่เราต้องใช้งานร่วมกับเขาเนี่ยสิ่งที่เราต้องอาศัยเขามันคืออะไรหรือทางการแพทย์เขาก็ทำการศึกษาเหมือนกันว่าประชาชนคนที่ต้อง มาใช้บริการเขาเนี่ยเขาใช้เวลาแบบ8ปี10ปีเฉพาะทางหรืออะไรของเขาในการที่จะเรียน specialist ในสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์คนเนี่ยมนุษย์ที่มันแบบมีทางกายภาพมันเหมือนกันอ่ะ มันจะป่วยอะไรได้บ้างเขาก็อุทิศตนแล้วไงครับในการเรียนเพื่อรู้จักเราเองเป็นเจ้าของร่างกาย เรายังไม่ได้มีเวลามานั่งสนใจเลยว่าร่างกายเราเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นก็แค่แบบเข้าใจเขาเข้าใจเราไปมาอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะได้รู้ว่า ไอ้สิ่งที่เราทำมันคืออะไรสิ่งที่เรากำลังอาศัยอยู่คืออะไรจะได้เข้าใจกันทางการแพทย์แพทยสภาเขาก็เดินมาสู่ จุดที่จะ announce ไปสู่ประชาชนได้มากขึ้นก็คือด้วยวิธีการของละคร วิธีการของซีรีส์หรือด้วยวิธีการของสื่อถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของทางการแพทย์ ผมเชื่อว่าในเซต ซีซั่นนี้จนถึงซีซั่นสุดท้ายที่เขาจะทำหรือจะอาจจะทำต่อไปยาวๆก็ว่ากันไปเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ ครับผมเป็นประโยชน์ต่อทุกคนแน่ๆ อย่างน้อยๆ ก็ได้ติดตามดูละครในเรื่องของ Entertainment ด้วย แต่มันมีซ่อนไปด้วย meaning ที่มันสำคัญอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีปิดท้ายเป็น wrap up ในเรื่องของ Q&A ที่จะตอบคำถามประชาชนในคำถามที่เขาทำ research มาแล้วว่านี่เป็นคำถามที่ถามบ่อยที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ทางการแพทย์ ชี้นำในเรื่องของจุดที่มันเข้าใจถูกต้อง ชี้นำในเรื่องของการประสานงานจะมันมีทุกอย่างครับ มันก็จะนำเสนอใน EP ต่อๆไปในซีซั่นต่อๆไป ก็มาติดตามชมกันครับ ฝากถึงซีรีส์เรื่องนี้สามารถรับชมได้ที่ช่องวัน 31 ครับ มีอะไรก็เข้าไปที่แพทยสภาได้เลยครับ เขาจะมีเพจ มีช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆ ที่จะมีให้คำตอบให้ความรู้ support ไปด้วยเหมือนกัน ตั้งแต่ วันที่ทุกคนได้เห็นคลิปนี้ด้วย ถ้ามีซีซั่นในต่อๆไปก็น่าจะได้เห็นดูๆกันต่อไป แล้วก็พูดคุย สามารถพูดคุยเรื่องการแพทย์ได้เลยครับ ก็ตูมตามฝากทุกคนติดตามบทสัมภาษณ์นี้ของตูมตามด้วยนะครับผมผ่านทาง MiXMagazine นะครับผมยังไงก็มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ